กู้ใช่ไหมเวลาที่เราออกหุ้นกู้เนี่ยก็บริษัทก็จะมีภาระผูกพันใช่ไหม พอ ผูกพันโดยการอะไรโดยการที่เราต้องจ่ายดอกเบี้ยในทุกๆเดือน ตามที่ เราสัญญากับทางอีกฝั่งหนึ่งไว้อะ อย่างเช่นทุกปีทุกสองครั้งต่อหนึ่งปีอะไรอย่างนี้ อือฮะ ค่าตามบัญชี แล้วก็ เราถ้าเกิดเป็นฝั่งผู้ขายใช่ไหมเราอะเป็นคนออกหุ้นกู้ พอออกหุ้นกู้ปุ๊บ แป๊บหนึ่งนะ โอเคบริษัทออกหุ้นกู้บริษัทก็จะมีหนี้สินอย่างที่บอกแล้วก็ผู้ออกจะได้รับเงินจากผู้ลงทุน ถ้าฝั่งคนขายอะถ้าออกหุ้นกู้ไปเราก็ได้รับเงินเป็นเงินสดขึ้นมาเข้ามาใช่ป่ะแล้วก็เราก็จะไปเครดิตไอตัว bond payable ออกไป แล้วก็ระหว่างงวดเนี่ยเราก็จะมีการชำระดอกเบี้ย แล้วก็เขาบอกว่า determine the market value of bond มีอะไรบ้างก็คือ อันแรกก็คือจะต้องมีจำนวนเงินที่เราจะขาย อันที่สองคือจะต้องมีระยะเวลาของบอล ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วแต่จะไปตกลงกัน แล้วก็อันที่สามก็คือจะเป็นอัตราดอกเบี้ยในตลาดณขณะนั้น สิทธิ์อยู่ที่ผู้ออกบอนด์ไม่จำเป็นต้องรอให้บอนด์ครบกำหนดไถ่ถอนคืนก่อนกำหนดได้ อันนี้ไม่มีอะไร ขายหุ้นกู้ไม่มีอะไร โอเค Account for bond payable เออ ไม่เอา ฟังอย่างนี้ฟังแล้วเดี๋ยวแม่ก็ช่วยด้วยไง เดี๋ยวหนูไม่ได้ได้ขนาดนั้นเอาแบบว่า คือพอรู้พอสังเขป
อ่ะ present หน่อยสรุปให้แม่ฟังหน่อยอะ
ก็คือเวลาออกหุ้นกู้เนี่ยมันก็จะมี สามเขาเรียกว่าอะไรอะ สามค่าด้วยกันอะมันก็จะมีพรีเมียม มี bond เอ้ยมี discount แล้วก็มี face value ใช่ไหมพรีเมียมคืออะไรพรีเมียมก็คือว่า เรา ไอตัวราคา fair value เนี่ย ราคา fair value เนี่ยจะต่ำกว่าราคาที่เอาไปขาย จะเป็นพรีเมียมแต่ถ้าเป็น fair value ก็คือว่าราคาขายจะเท่ากับราคาที่ราคา fair value เท่ากับราคาขายเลยจะเรียกว่า fair value แล้วก็ถ้าเป็น discount เนี่ยก็คือว่าจะ มีราคา face value เนี่ย ราคาขายจะต่ำกว่า face value ก็คือ discount แต่ในท้ายที่สุดแล้วอ่ะพอเราครบกำหนดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น discount หรือว่า premium เนี่ยวันที่จ่ายคืนเนี่ยจะต้องจ่ายคืนให้เท่ากับ face value ก็คือเขาบอกว่า ฝั่งคนขายเนี่ยไม่ว่าจะขายสูงขายต่ำหรือขายเท่ากับเนี่ยวันที่จ่ายคืนเนี่ยจะต้องจ่ายคืนให้เท่ากับราคาตามมูลค่าเสมอ ก็คือจะไม่มี discount จะไม่มี premium ก็เท่ากับ0ไปต่อ อันนี้คือความหมาย อันนี้ก็ไม่มีอะไรนี่เป็นคำถาม โอเคมาถึง present value ก็คือ price of bond ใช่ไหมราคาของการคิดคำนวณราคาของบอลสูตร สูตรก็คือจะเป็น present value PV ของดอกเบี้ย บวกกับ PV ของเงินต้น อือฮึแต่ว่าการคิด price of bond จะต้องไปเปิดตารางไอตัว PVIA อะ PV เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ PVIFA PVIF เนี่ยต้องลองทำอ่ะ bond payable อย่างข้อเนี้ยมันจะเป็น price of bond ใช่ไหม เขาก็จะให้โจทย์มาสมมุติโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเขาออกบอลเนี่ย700,000 700,000 บาทนะไอ้700,000 ดอลลาร์ มีดอกเบี้ยในสัญญาเนี่ย12%แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยทุกๆ เป็น semi ก็คือว่า 1 ปีจ่าย 2 ครั้ง ในวันที่ 30 June กับ 31 Dec แล้วเขาบอกว่าหุ้นกู้อันนี้เนี่ยมีอายุ 3 ปี แล้วก็มีดอกเบี้ย EIR เนี่ยก็คือว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยก็คือจะมี 14%เวลาคิดเนี่ยก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยต้องคิด interest ก่อน ก็คือดอกเบี้ย ว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ใช่ไหมก็คือเอา700,000เงินต้นเนี่ยคูณกับเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ย แต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยย้ำนะว่าจะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในสัญญานะ เป็นcontract interest rate นะ ที่ไม่ใช่เป็นดอกเบี้ยที่แท้จริงนะ สมมุติว่าข้อนี้เนี่ย เขาบอกว่าจ่ายปีละสองครั้ง แล้วก็ต้องเอาเปอร์เซ็นต์หาร2 12%หาร2เป็น 6 ตอนแรกเนี่ยมี issue 700,000ใช่ไหมก็เอา700,000เนี่ยคูณ6% คูณ 6%จะได้เท่ากับ 42,000แล้วเราอ่ะก็คงต้องไปคูณ present value ด้วย ก็คือ present value คือเราต้องไปเปิดตารางค่าในที่เขาให้มา แต่เวลาคิด present value เนี่ย เราจะเอาจากดอกเบี้ยที่แท้จริงนะ ก็คือมันจะเป็นถ้าเป็น interest เนี่ยมันจะเป็น PVIFA I ก็คือ I ตรงนี้คือต้องเอาดอกเบี้ยที่แท้จริง สมมติอันนี้มันจ่ายปีละสองครั้งก็ต้องเอามาหาร2ดอกเบี้ยเขาให้มา 14%ต้องหาร2เหลือ7นะ I เท่ากับ 7 แล้วก็ n เนี่ย n ก็คือจะเป็นจำนวนอายุของบอลน่ะ ต้องเอามาคูณกับ 2 ด้วยเพราะว่าเราจ่ายปีหนึ่งสองครั้ง
อือฮึ
ข้อนี้บอล3นะอายุ 3 ก็เอามาคูณ 2 ก็เป็น 6 แล้วก็ไปเปิดตาราง PVIFA I เท่ากับ 7 บอลเท่ากับ N เท่ากับ 6 แล้วก็ไปเปิดตารางแล้วก็เอามาคูณกัน จะได้ interest PV ของ interest ใช่ไหมแล้วก็คิดเงินต้นด้วย เงินต้นก็เอา 700,000 บาทเลยก็คือเอาเงินที่ออกจะเอาเงินที่ออกหุ้นน่ะ700,000คูณกับ ก็อันนี้ก็ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้ก็คือ PVI IF ไม่มี A นะ เพราะเมื่อกี้ A คือ annuity เพราะว่าดอกเบี้ยต้องจ่ายทุกปีไอ้ทุกงวดใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเงินต้นเนี่ยเราจ่ายแค่ครั้งเดียว ก็เป็น PVIF I เท่ากับ 7 แล้วก็ N เท่ากับ 6 มีคำถามไหมคะ ไม่มีผ่านนะ แล้วก็เอา interest เมื่อกี้ผลรวมกับไอตัว principal เมื่อกี้เอามาบวกกัน แล้วก็จะได้เป็น price of bond โอเค แล้วเวลาเดบิตเครดิตบันทึกบัญชีใช่ไหม ถ้าเกิดในวันแรกเลยนะ สมมุติว่า โจทย์เขาบอกว่ามี fair value เนี่ย อย่างโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าวันที่ 1 มกราเนี่ย ออกบอลเนี่ยจำนวน 100,000 บาท บอลอายุ 5 ปี 10%ก็เดบิต cash เพราะว่าเราออกบอลเราต้องได้รับเงินเข้ามาใช่ไหม แล้วก็เครดิต bond payable เพราะว่าเรามีหนี้สินไง เอ้ย เราต้องมีภาระผูกพันกับอีกฝ่ายหนึ่ง เราต้องจ่าย interest ทุกงวด อันนี้เขาถามว่ามันจะบันทึกinterest payment ยังไง ก็คือว่าค่าใช้จ่ายในดอกเบี้ยน่ะคิดยังไงใช่ไหม เวลาคิดก็เหมือนกันแบบเมื่อกี้เลย ก็ต้องดูว่าปีหนึ่งเนี่ยจ่ายกี่ครั้ง ถ้าจ่ายครั้งเดียวก็เอาเปอร์เซ็นต์ในงวดนั้นน่ะคิดไปเลย แต่ถ้าสมมติจ่าย2ครั้งก็ต้องเอามาหาร2 bond payable
อือฮึ
ใช่ไหม debit interest expense credit cash เพราะว่าจ่ายเงินออกไป เพราะเราจ่ายหนี้จ่ายค่าดอกเบี้ยออกไป แล้วพอสมมุติว่าจ่ายเงินเนี่ยปีละ2ครั้งใช่ไหมแม่ แล้วถ้าสมมุติว่าจ่ายวันที่1 July กับวันที่1 Jan อย่างเงี้ย ทุกๆสิ้นงวดเนี่ยเราก็ต้องบันทึกเป็นดอกเบี้ยค้างจ่ายถูกไหม เพราะว่าเราจะไปจ่ายอีกทีในปีหน้า แล้วก็ต้องเป็น debit interest expense credit interest payable แล้วพองวดถัดไปวันที่1งวดถัดไปเนี่ยเราก็จะไปเอา พอถึงงวดที่จ่ายของรอบถัดไปเราก็จะมา debit interest payable credit cash
อือฮึ
เสร็จสำหรับต่อมามันจะเป็น issue bond ในราคาที่ discount discount คืออะไร discount ก็คือว่าราคาที่ออกเนี่ยต่ำกว่า fair value ที่ตลาดที่เขาให้มานะ อย่างข้อนี้เนี่ยเขามี fair value อยู่ 100,000 นะ แต่เขาออกบอลเนี่ยแค่ 92,639 ก็คือส่วนต่างเนี่ยก็คือจะเป็น discount เวลาบันทึกบัญชีก็จะเป็นเราออกบอลเราได้เงินมาก็เป็น credit cash no debit cash debit cash แล้วก็ discount เนี่ยจะก็คือ discount จะเป็น L บวกก็คือจะอยู่ฝั่ง debit discount on bond payable ส่วนต่างของ 100,000 กับไอมูลค่าที่เขาออกหุ้นอะที่เขาออกหุ้นอะคือจะเป็น discount แล้วก็ credit bond payable เพราะเรามีหนี้ถูกไหม Discount L ลบ โอเค เราจะบันทึก bond payable ไว้ใน non current liability คือบอนด์เนี่ยมันจะเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน โอเค เราเอาไปใส่ในงบนะ งบการเงิน เสร็จปุ๊บ อันนี้ไม่มีอะไร แล้วถ้า bond premium ล่ะ พรีเมียมก็คือ ตรงข้ามกับเมื่อกี้ก็คือพรีเมียมก็จะ ราคาของบอลเนี่ยจะมากกว่าราคาตลาดก็คือ fair value เหมือนกันเลย ก็ เวลาบันทึกบัญชีอย่างข้อนี้ก็คือมี fair value 100,000แต่ว่าออกบอลอยู่ที่108,000ส่วนต่างก็คือจะเป็นพรีเมียม เวลาบันทึกบัญชีก็จะเป็น debit cash เราออกบอลก็ได้รับเงินมา แล้วก็พรีเมียมเนี่ยจะอยู่ฝั่งเครดิตเนาะ เพราะว่า เหมือน L เหมือนหนี้สินเพิ่มขึ้นอะ ถูกไหมเพราะว่า premium on bond payable มันมองยังไงนะแม่ <laughs> ขอถามกลับ premium on bond payable ก็คือว่า พรีเมียมคือเหมือนเรามองเป็นมุมไหนนะ คือ
อืม company
พรีเมียมมากขึ้นก็คือราคาขายสูง เราได้เงินมากขึ้นเหรอ ไม่เกี่ยวเนาะ นั่นแหละมันอยู่ฝั่งเครดิตแหละ เครดิต เครดิต bond payable ไหนเนี่ย แล้วก็ bond issue อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้เหมือนกัน record แล้วก็ตารางจัดตัดจำหน่าย อ๋อ นี่ อันนี้ amortization การตัดบัญชีส่วนเกินส่วนลด
อือฮึ
ก็อาจารย์เขาบอกว่า การตัดจำหน่ายตัดบัญชีเนี่ย จะต้องจัดบัญชีไปตลอดของอายุหุ้นกู้ วันที่หุ้นกู้ครบกำหนดเนี่ย ส่วนเกินกับส่วนลดจะไม่มีแล้วจะเท่ากับศูนย์ ก็คือตัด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 ไปเรื่อยๆให้มันเข้า par value ของบอลอะให้มัน
อือฮึ
เท่ากับ fair value เอ้ยให้มันเท่ากับมูลค่าเงินเริ่มแรกที่เราออกมา จะไม่มีการมี premium discount ในตอนครบกำหนดนะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีใช้วิธีดอกเบี้ยที่แท้จริง ตัวเปอร์เซ็นต์จะคงที่เสมอในการตัดส่วนเกินส่วนลด เวลาทำตาราง amortization น่ะ มันก็จะมีการคิดดอกเบี้ยใช่ไหม สมมุติว่า คิดดอกเบี้ยเนี่ย ถ้าเกิดเป็นการจ่ายเงิน cash interest เนี่ย ถ้าเป็น cash interest เนี่ย จะเอาดอกเบี้ยตามสัญญา แต่ถ้าเป็น interest expense เนี่ย ก็คือจะเอาดอกเบี้ยที่แท้จริง ก็คือคูณ EIR อย่างเช่น แล้วสูตรของมันน่ะก็คือว่าเมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมถ้าเป็นคำนวณการจ่ายเงิน cash interest payment เนี่ยก็คือจะต้องเอาดอกเบี้ยในสัญญา คูณกับจำนวน fair value นะ แต่ถ้าเป็นดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยก็คือจะเอาดอกเบี้ยที่แท้จริงนะ EIR เนี่ยคูณกับมูลค่าตามบัญชีณวันต้นงวด โจทย์เขาจะให้มาเลยสมมุติว่ามี fair value 100,000แล้วมีมูลค่าออกหุ้นมูลค่าแบบ180,000อะไรเงี้ยแล้วก็เอา180,000นำมาคิดดอกเบี้ยจ่าย คูณกับดอกเบี้ยที่แท้จริงก็คือ EIR แล้วเวลาคิดในตารางมันก็จะมีให้คิดพรีเมียมกับ discount ใช่ไหมสมมติว่าของ discount เนี่ยมันก็จะต้องเอาเขาเรียกว่าอะไรอะ discount เนี่ยเวลาคิด carrying amount อะจะต้องเอามาบวกกัน เอา carrying amount ของงวดก่อนอะเอามาบวกกับ discount amortization แต่ถ้าเป็น premium เนี่ย premium deduction เนี่ยก็คือต้องเอามาลบกัน เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหม cash interest เนี่ยก็คือจะต้องเอาค่า fair value คูณกับเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในสัญญานะ ที่ไม่ใช่ EIR นะ แต่ถ้าเป็น interest expense ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ย จะต้องเอาค่ามูลค่าณต้นงวดที่โจทย์เขาให้มาเนี่ย คูณกับดอกเบี้ยที่แท้จริง EIR แล้วก็ได้มา แล้วก็เอา cash interest เนี่ย ลบกับ interest pay expense เนี่ย จะได้ส่วนเกินส่วนลดมูลค่า เอามาอยู่ในอีกช่องหนึ่ง แล้วเอาเนี่ยสมมติข้ออย่างข้อนี้มันจะเป็น discount ใช่ไหมก็คือส่วนลด แล้วก็เอาส่วนลดตรงเนี้ยเอามาบวกกับมูลค่าณตั้งต้นที่โจทย์ให้มา มันก็จะเป็น carrying amount ของปีนี้ ใช่ ก็เวลาบันทึกบัญชีก็เหมือนกัน ณวันแรกเลยเนี่ยก็คือเราก็ต้องเป็น ณวันแรกที่จ่าย interest expense นะ ก็คือจะต้องเป็น debit interest expense ตอนแรกเนี่ย discount จะอยู่ฝั่ง เดี๋ยวนะ ตอนแรก discount อยู่ฝั่ง debit ใช่ไหมณวันที่ออกบอลอะแต่พอมีการจ่าย interest ออกไปเนี่ย เราก็เหมือนกับว่า อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาเรียกว่าอะไร
Revert
reverse อะใช่ เหมือนว่าเราก็พยายามแบบหักกลบอะเพราะว่าเราจ่ายออกไปแล้ว ก็เดบิตฝั่งตรงข้าม ก็ต้องเป็นเครดิตแทน แล้วก็เครดิต cash เพราะว่าเราจ่ายเงินออกไปแล้วจ่ายค่าดอกเบี้ย แล้วก็สิ้นงวดก็ต้องมาบันทึกอีก ก็เหมือนกันดอกเบี้ยแล้วเราก็ต้องดูว่าโจทย์เนี่ยเขาให้จ่ายดอกเบี้ยวันไหนบ้าง อย่างโจทย์ข้อนี้เขาให้จ่ายดอกเบี้ยวันที่ 1 มกรากับ 1 ตุลาณวันสิ้นงวด 31 ธันวาเนี่ย เรายังไม่ได้จ่ายดอกเบี้ย เรายังมีดอกเบี้ยค้างอยู่ใช่ไหมงวดหนึ่ง เวลาบันทึกก็เป็น interest payable คือดอกเบี้ยค้างจ่าย เอาไปจ่าย พอปีถัดไปเนี่ย พอเราจ่าย interest เสร็จไปปุ๊บ แล้วก็เอามา debit interest payable credit cash เพราะเราจ่ายออกไปแล้ว ปึ๊บ ไม่มีอะไร แล้วก็ เหมือนกัน ส่วนเกินก็เหมือนกันเลย แต่ว่าแค่เอาส่วนเกินในตารางก็แค่เอา carrying amount นะ ต้นงวดที่เขาให้มาเนี่ย เอามาส่วนเกินเอามาลบกับไอตัว พรีเมียม ใช่ มันก็จะไปเป็นตัว carrying value ของณปีนั้น โอเค ไม่มีอะไรเหมือนกัน แล้วเขาบอกว่าเนี้ย ถ้าหุ้นกู้ถึงวันครบกำหนดเนี่ย อย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่า ณวันสุดท้ายเนี่ย ที่ครบกำหนดเนี่ย จะไม่มีการมีพรีเมียมกับ discount แล้ว ก็คือจะเป็นราคาณราคา fair value ก็เป็น debit bond payable credit cash ก็คือเราจ่ายเงินไปให้เขาหมดแล้ว หนี้สินก็หมดแล้ว การไถ่ถอน มีการไถ่ถอนก่อนครบกำหนดด้วยนะ คืออันดับแรกคือเราต้องตัดส่วนเกินส่วนลดให้ถูกต้องจนวันที่ไถ่คืน ก็คือจะต้องคืนเป็นเงินต้น อันที่สองก็คือว่าโอนปิดบัญชีที่เกี่ยวข้องที่เหลืออยู่ให้ discount หรือ premium เท่ากับ0อย่างที่บอกไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีการไถ่ถอนก่อนครบกำหนดเนี่ย มันก็จะต้องมีเกิดกำไรขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้นั้นๆ เราก็ต้องหาด้วยว่าเราได้รับกำไรหรือขาดทุน เพราะว่าราคาที่ไถ่ถอนบอนด์อ่ะมันจะไม่เท่ากับมูลค่าตามบัญชีอยู่แล้ว ตืนจากโจทย์ อย่างข้อนี้ อันนี้คือจะเป็นตัวอย่างของหุ้นกู้ก่อนวันครบกำหนดนะ เขาจากโจทย์เขาบอกว่า วันที่1 Jan เนี่ย มีการไถ่ถอนหุ้นกู้ในอะไรนะ ในหุ้นกู้ที่เป็นพรีเมียมอ่ะ เขาจ่าย 10,200,000 เพื่อไถ่ถอนหุ้นกู้อันนี้ แล้วเขาก็ วันที่1 Jan ใช่ไหม เดี๋ยวนะ 1 Jan คืออันนี้ 31 Dec ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเขาจ่ายเท่าไหร่ 10,200,000 ใช่ไหม แต่ว่ามูลค่าตามบัญชีนะวันตรงเนี้ยที่เขาไถ่ถอนออกไปเนี่ยคือ 10,356,653 แม้ว่ามันกำไรหรือขาดทุนน่ะ เขาจ่ายแค่เนี้ย แต่ว่ามูลค่าบัญชีมัน 10 35 แต่ว่าเขาจ่ายแค่ 10,200,000 อะ
อืม gain หรือ loss ลูก
Gain เนาะเพราะว่าก็คิดดูสิว่าได้กำไรไหมล่ะเราใช้หนี้น้อยกว่าที่มันมีอยู่
อือฮึ
ในบัญชีที่ติดไว้อะ เนี่ยแล้วก็เอาเงินที่เราจ่ายเนี่ยเอามาลบกับมูลค่าตามบัญชีส่วนต่างคือเป็นกำไรแล้วก็เอาไป บันทึกบัญชี
โอเค
ก็เนี่ย gain from retirement of bond ถ้าเป็น gain อยู่ฝั่งเครดิตหรือเครดิตนะ กำไร
Gain ก็ profit ก็เครดิตลูก
เครดิตโอเค ก็เนี่ยเดบิต bond payable 10 ล้าน แล้วก็มีพรีเมียมอยู่ 356,653 แล้วก็เครดิต cash เพราะเราจ่ายออกไปเพื่อไถ่ถอนหุ้นอันนี้กลับมาใช่ไหม แล้วก็ได้รับกำไรจากการไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนกำหนด
โอเค finish.
โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆไม่มีอะไร เขา ก็อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างบอกว่าถ้าผู้ถือหุ้นเนี่ยจะต้องรอจนกว่าแบบบริษัทเจ๊งเนี่ย คือไถ่ถอนได้เมื่อเลิกกิจการก็คือจะเป็นหุ้นสามัญเนาะ เนี่ยไม่มีอะไรก็แค่นี้แหละหุ้นอะ